ใหญ่ชีพไม่ได้ถอนน่ะ
ผู้ใหญ่ชีพ และนามมันก็คือผู้ใหญ่เก่งอ่วมในเมืองใช่ไหมวะ
เนี่ยมึงรู้ไหมกูนี่ชื่อแท้ชื่ออะไรนี่
ชื่ออะไร
นามสกุลกูนี่
นามสกุลอะไร
ตลกช้างน้อย นามสกุล
อะไร
อ่วมในเมือง
กูว่ามึงไม่ต้องอ่วมในเมืองแถวนี้เดี๋ยวมึงก็อ่วมมึงก็อยู่ มึงเชื่อกูเนี่ยมึงไม่รอด
วันนี้ผม
ฉันสองคนนี่ไม่อยากไปด้วยกันหรอกวันนั้นก็ไปกันทีหนึ่ง
ไปไหน
ไปทะเลาะกับแม่ค้าขายยำ ไปสั่งยำมันก็จะกินยำปลาหมึก ฉันก็จะกินยำตีนไก่ สั่งกันคนละยำ พ่อค้าคนที่ทำบอก เอ้าทำเลย ทำให้ไอ้คนละยำมันนะ ว่าเองคนละยำมันนะทีหลังกินอะไรมันต้องให้ดูเวิร์ว่ากินมันเหมือนกันสั่งทำเลยทำให้พวกคนละยำว่า
วันนี้ก็
เอากันนี่ยังไม่ละยำกันอีก
ขอบคุณคณะกรรมการวัดนะครับ ที่ปกป้องโถมเถไปเอาลิเกมาไว้นาร่วงหมด
ไหน ไหน
ใครมาทำอะไรกูก็เห็นหมด
อ้าว
มึงไปเข้าห้องน้ำยัง ไปเข้ามายัง
เข้าแล้ว
ผมไปเข้ามาแล้ว
ทำไม
เกือบออกไม่ได้
ล่ะ
น้ำขัง
มีแค่น้ำ สร้างน้อย สร้างน้อยสร้างใหญ่
อันนี้ช่างน้อยครับ
นั่นเขามีรางวัลข้างเคียงด้วยมึงเห็นไหม ครับ
ครับ
อันนี้แอนตาซินแจก
จ้า พี่ถูกเบอร์ไม่งวดที่แล้ว อยากถูกไหมเรา ถ้าอยากถูกมาลอดท้องช่างเลย
โอ้ ย อันนี้ขืนมันอันนี้ขืนมัน
มึงสังเกตดูคนแถวนี้ไหม
ทำไม ทำไม
สงสัยเขาจะขายที่ได้
ทำไมล่ะ
ผมว่าอ้วนอุตุอาตาหัว
เขาเรียกอุดมสมบูรณ์ เขาบน
โอ
เขาไป้บนยาโมไว้ถวายไข่พอบนเสร็จเขาก็กินไข่นะมึงเห็นไหม
วันนี้หมอโยมาไหมครับ มาไหม มุกูที่เล่าเรื่องหมอโยให้ฟัง
เป็นไงหมอโย
เห็นยาโมอยู่ก็วัดช่องโอไหม เขาให้หมอโยไปส่งเบอร์
เนี่ย
ที่นี่วัยรุ่นตีกันเว้ย ยาโมกำลังเข่าหมอโย หมอโยวิ่งหนีเลย
เนี่ย
เขาก็เลยถามหมอโยว่าเอ้าหมอโย ย่าไม่ช่วยนี่ว่าหมอโยบอกจะย่าก็ไปอีกทางหนึ่งเว้ย
แล้วมึงรู้ไหมยาโมน่ะ ยาโมถือดาบข้างไหน
ยาโมนี่
ถือดาบข้างไหน
ถือดาบทางขวา
ไม่ใช่อ่ะ
ถือทางไหน
ข้างสวนหลัก
แล้วมึงรู้
มาอีกแหละใครอีกนี่ คนนี้ใครมึงรู้จักคนมากมึงบอกกูเบิ้งหมู
ขอบคุณมาก เก๋ทำไมคล้องทองสิบใหญ่เนี่ย
ครับ
แกทำอาชีพอะไร
40
แกทำอาชีพอะไรพี่ ทำอะไรครับ
ยิงสมองคนเนี่ยมึงเห็นไหม มึงไปกวนตีนเขาได้เขาท่า
ไม่ใช่ มึงน่ะตาหลายก็แล้ว
โอ้
แกหากินบนหัวคน
หากินบนหัวคน ร้านเดียวกับที่ตัดผมกูหรือเปล่าเหรอ ใช่ไหม
เห็นหัวมึงกูอยากจุดทูเทวะ เดี๋ยวเขากำลังจะมาให้รางวัลเอง
มึงเข้าไปเขาถอยคืนเลยหน้าตาอย่างมึงไม่ต้องออกหน้าต้องแบบกูนี่
เฮ้ย ดูดีๆงามคือตู้เมียกู
เบอร์พูดถึงมิตุเมียมึงแม่รักกู
ทำไม
วันนี้น่ะที่เขาโทรมาด่ามึงน่ะมึงรู้ตัวเองเบอร์
ว่าไง
พ่อเพื่อนกันแม่รักโทรมาพ่อเตือนไอ้ช้างเบอร์ว่าเรียกไอ้ช้างเรียกผัวเรียกไอ้ช้าง สอนเด็กน่ะสอนง่ายบอกง่ายไอ้สอนคนโตอย่างยากกินเข้าไปเราน่ะกินเข้าไปเบียร์น่ะ เดี๋ยวไอ้แนวไหนให้แข็งก็ไม่แข็งไอ้แนวไม่แข็งก็เสือกแข็ง
รู้ดีที่มึงรู้ดี
ลูกมึงน่ะคนใจดำเวลาไปบ้านกูกูก็หาข้าวหาปลาให้กินเวลากูไปบ้านมึงนอนกับเมียมึงไม่เรียกกูจะคำ
หาว่า ฉันเองมีชื่อว่าช้างจ้ะ จ๋า ทำไมนะ เจ้าก็ว่าอะไร
ยักแหละกูก็หูไม่ดีมึงจะมาถามอะไรกู
เขาเรียกลงแปลวรางวัล
ก็ไปเพื่อที่อยู่หาสมบัติอะไรหรอ
อย่าเลยพระจิวาลีเกลำลีลำไร
ทำไม
อย่าช้าเนาะ
มาหาเงินหาทองไม่ได้มาหาเคียต้นหมาตรงนี้
เดี๋ยวกูยังไม่เห็นน้องกูเลยนี่
ใครอีก
ผู้ใหญ่เก่งเด้
ผู้ใหญ่แก่น เอ้าอันนี้เมียผู้ใหญ่แก่นนี่ลูกพวดทั้งนั้น
ลูกน้อง
ลูกน้องนี่
ลูกน้อง
ป่าอุดมสมบูรณ์เดินมาตูดเข่งเปี้ยเลย
เอาเข้ามาสมมาก
มา
ตูดเขาเลยคือห่อสม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สายดีเนาะ
แกไปกินละมุดกันไหนมา
มึงไปเชื่อว่าคนดู
หรือเหม็นก็มึงนี่เฮ้ย มึงจะหากินหลายแต่กูสงสารแม่หลักกูนี่
หาว่า
โอ้ นี่อันนั้นใครอีกล่ะ
ไหน
นั่งลงแม่ แกเวลาแกนั่งน่ะแกรู้ตัวเบิ้งแกไม่ได้ใส่ยกทรง
พี่น้องครับ
นมหมดอายุแล้วแม่
ดีใจก็หลวงพ่อสมหวัง
ครับ
แกทำอะไรก็เสร็จเร็วเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาแกมาก
นี่ นี่
แต่หลวงพ่อสมหวังนี่แกเข่งนะ
เข่งอะไร
เห็นญาติเห็นโยมมาต่อนกต่อหนูในวัดนี่ท่านยกมือไหว้ขอเลย
นี่
วันนั้นเด็กน้อยแถวบ้านผู้ใหญ่แก่นมาต่อนก
นี่
ท่านเห็นท่านยกมือไหว้ขอ
ขอว่าไง
โยมอยู่ใครอยู่มันไปเถอะ
นี่
พวกเด็กน้อยก็เรียกบอกว่าหลวงพ่อฉันต่อได้ฉันก็จะทำน้ำพริกมาวัดนี่เลย หลวงพ่อหวังก็เลยบอก
บอกว่าไง
โยมฉันได้ยินเสียงมันร้องอยู่ข้างเมนสองตัว
น่า
แกคือจะหิวน้ำพริกนกกว่า
สักพอแต่วันกูมาทำบินพาดนะกูเห็นพ่อสมหวังเดินบนเมนอยู่นั่นแหละสงสัยจะดูนกสองตัวนั่นแหละวะนะ
ฉันเองมีชื่อว่าช้างจ้า
ฉันเองลาดโชรสอิน
มึงเป็นนะ
ลูกเจ้าลูกเจ้าลาดโชรสอิน
มึงเป็นลูกเจ้า
ลูกเจ้าเดี๋ยวนี้
ลูกเจ้าทำไมหัวคือครูโบต้าเอง
อ้าวคนมีศักดิ์ศรีลาดโชรสอิน ที่หัวกูเป็นแผลอย่างนี้น่ะ
แล้วมึงคบกับกูมานานแล้วมึงรู้ไหมกูใครนี่
มึงเป็นใคร
กูลูกครึ่งนะ
คืออะไร
พ่อกูอิสลาม
แม่ล่ะ
อิสบอก ทำงานก่อสร้างได้กันแม่กูมัวแต่กูโค้งผสมปูนอยู่ พ่อกูเข่าไปข้างหลังกูเลยได้กัน
โอ้ พ่ออิสลามแม่อิสบอกลูกออกมาเป็นถังผสมปูนเลยลูกสาวกู
เมื่อคืนนี่
หน้าตาสวยตั้งแต่หุ่นนี่ไม่ยอมใครเลยนะมึงลูกกูเนี่ย นะ
แล้วว่าไงทีนี่
เดี๋ยววันนี้เสด็จพ่อสั่งไว้
เอาอย่างนี้เลยลิเกมึง
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วใครอีก
โอ้ เราไปหาน้องชายกูก่อน ผู้ใหญ่แก่
เอาอีกคนมาหาแกให้ไป ผู้ใหญ่แก่นแกมาดีหรือมาลายล่ะพวกฉันก็ดวงไม่ค่อยดีไป
มึงเล่นลิเกมาหลายปีแล้วรู้จักกันมานานแล้วมึงเคยเห็นพ่อกูไหม
ไหนล่ะ
มึงไม่เคยเห็นพ่อชาติ
ไม่เห็น
ก็นี่พ่อกู
โอ้
กูว่าใช่นี่โต๊ด
อันนู้นพ่ออันนู้นแม่มึงนะวะ
ใช่หมอนี่โต๊ดตัวเหม็นถึงสองหอเลยเหรอวะ
ไปเดี๋ยวไปหาผู้ใหญ่แก่นรอจักแป๊บเด้อพวกฉันมาหาเงินหาทองไม่ได้มาหาเคลียร์ต้นหมาดอก ฉันที่เลิกตอนไหนเรื่องของฉันละเด้อทีนี้
ครับ
กูเจ๊ก800ก็เรียก พวกนี้จะเหลืออะไรล่ะนี่เดี๋ยวไปเอากระเป๋าเงินก่อน กระเป๋าเงิน
คนบ้านนี่ก็ดูลิเกดีเนาะ
ทำไม
ฮะ ดูอ่ะดูเงียบปิ๊บเลยดู
นี่เด็ดพ่อสั่งมา
ว่า
พ่อ กูนี่มีพี่น้องสี่กันสี่คน มีพี่น้องสี่คนมีดาบเล็กดีสี่เล่ม อยู่กันคนละเล่มละเล่ม นี่พ่อสั่งให้เอาเงินพ่อโกษาเล็กให้เอาเงินไปส่งให้อาพระนารายณ์ที่อยุธยา
โอ
แล้วให้ดาบเล็กดี
้
สีปีกแมลงทับมาด้วยเล็กน้ำพี่
นี่
ดาบอันนี้น่ะมึงเชื่อไหม
ฮะ
ความคมของมันน่ะ ถ้าฟันดาบอันไหนนี่หักหมด
ปาด
เว้นแต่ดาบพี่